เนี่ยเขามา สักแป๊บหนึ่งเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วยังไงวะมาแล้วอาจารย์ครับมาแล้วมาอ่ะคุยกันคุยกันจากคนที่นั่งคุยกับเราเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
กูไม่ยอมกูไม่ให้ไม่ต้องไปช่วยมัน
ที่ขาเน่าของนั่นนะ
นั่นแหละก็คือคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่
ครับครับ
โดนเขาฆ่าเนี่ย
ครับมาเข้าสิง
มาเข้าสิงเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรม กูไม่ยอมมึงไม่ต้องช่วยมันอันนี้เจอบ่อยมาก
ครับ
อย่าไปยุ่งกับมัน
อืม
อันนี้ถ้ายอมคือ อาจารย์จะเกลี้ยกล่อมด้วยวิธีอย่าไป มันคนละภพคนละภูมิแล้วมันคนละชาติแล้วมันจบไปนานแล้วเขามาเกิดมามีชีวิตใหม่แล้วอย่าไปตามจะเอาอะไรเดี๋ยวให้เขาทำให้อาจารย์เขาจะหาวิธีการไอ้นี่ได้ไหมทำบุญนี้พอไหมไม่ไอ้นี่เอาไหมไม่ไม่จนท้ายที่สุดแล้วเท่าที่พี่เจอมาคือบวช
บวช
ให้เขาบวชให้แล้วเดี๋ยวอุทิศบุญกุศลในการบวชนะให้คุณหมดเลยโอเคไหมเอาผ้าเหลืองไหมเอาผ้าไตรไหมเริ่มผ่อนเริ่มผ่อน อ่ะบวชกี่วัน7 วันพอไหมไม่โอ้โหบางทีบวชเป็นพรรษา
โอ้โห
3 เดือนอย่างเงี้ย แลกกันอ่ะถามสมมติว่าอาจารย์ก็จะถามว่าพอผีออกไปปึ้งวิญญาณออกไปแล้วเขาบอกว่าอโหสิแล้ว อโหสินี่ต้องหยาดน้ำเลยนะ
เพลง
สิ้นชาติขาดกันหยาดน้ำ
ครับ
อาจารย์ให้พระมาท่องอ่ะตัดกรรมมาเลยปั้งอันเนี้ยอโหสิเพื่อที่จะให้ผ่อนคลายให้โรคอ่ะภัยไข้เจ็บหายแล้วคุณต้องไปทำตามที่คุณสัญญาเขาไว้เพราะผีวิญญาณเขามีสัจจะ
ครับ
เขาบอกไม่คือไม่อโหสิคืออโหสิถ้าคุณไม่ทำเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาทวงคืนอีก
อืม
เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะถาม หลังจากที่วิญญาณออกไปแล้วว่าพร้อมไหมในการบวช เขาบอกขอ3 เดือน ไม่พร้อมเลย เลือกเอานะ กับอยู่ ในผ้าเหลือง แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้พุทธศาสนาแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
กับตายไปเลยอ่ะ
อ่า
จะเลือก
จะเลือกแบบไหน
ตายเป็นคนไปเกิดเป็นพระหรือตายเป็นคนแล้วก็ไปเกิดเป็นผีตอนนี้ตายในโลกมนุษย์ปุ๊บคุณไปเกิดใหม่ในภายใต้ร่มกาสาวพัสไปเกิดเป็นพระจนเคสเขาก็ต้องโอเคงั้นก็ต้องบวชเพราะว่าคุณรับปากเขาไปแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่งั้นเขาก็ไม่ปล่อยคุณนะอะไรเงี้ย
อืมแล้วเคสที่แบบพี่ท๊อฟฟี่เจอหนักสุดๆเลยในการที่แบบไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับพี่ท็อป
หนักสุดๆก็เสียชีวิต
เสียชีวิตเลยเหรอฮะ
โอ้เสียชีวิต อันนี้เคสนี้ค่อนข้างจะตกใจแล้วก็มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวแล้วมันคนที่เกิดขึ้น
ครับ
มันไปกับพี่ไง
โอ้
น้องรักของพี่ที่ไปด้วยกันนี่แหละไปเพื่อจะไปสังเกตการณ์ในการถ่ายรายการ
อืมเหมือนไปดู
อยากดูเพราะว่า ดูรายการแล้วแบบอยากดูว่าเวลาไปถ่ายจริงเขาโหทีมงานเขาทำงานกันยังไงนะ
เป็นยังไง ครับ
ภาพมันออกมาสวยมีมิตินู่นนี่นั่นยากไหมขึ้นเขาลงห้วยเข้าถ้ำก็อยากไปอันนี้
ครับ
ขออนุญาตยกตัวอย่าง กรณีน้องตุ้ยนะครับวงเพลกาว
ครับโอ้
มือกีตาร์เพลกาวซึ่ง ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลังจากที่กลับไปถ่ายรายการกับพี่ก็คือวันนั้นน่ะตุ้ยบอกว่าอยากไปดูรายการพี่ก็บอกว่างั้นไปกับพี่เลยก็ขึ้นรถพี่ไปเนี่ยขึ้นรถตู้พี่ไปก็นั่งไปด้วยกันก็คุยกันสนุกสนานเฮฮาเพราะว่าตุ้ยเขาเป็นคนแบบชิวๆอ่ะเป็นคน
ครับ
slow life นั่งใส่แว่นดำเพลินๆไปอะไรก็ไปดูพอถึงช่วงเวลาถ่ายรายการวันนั้นมันเป็นคืนพระจันทร์สีเลือดพระจันทร์เป็นสีแดงแบบแดงแบบเลือดแป๊ดเลย
แดงก่ำ
อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
น่าจะชื่อวัดเขาย่าโนะ เคสนี้เราไปเพื่อที่จะไปดูสถานที่ว่าตรงเนี้ยมี FC บอกว่า รายการไปช่วยหน่อยได้ไหมเป็นที่ที่เหมาะในการไปปฏิบัติธรรมมีพระอยู่รูปเดียว
ครับ
แล้วก็คือมีคนศรัทธาเข้าไปบวชชีพราหมณ์อะไรเงี้ยบ่อยแต่ทางเข้าเนี่ย ทุรกันดารมาก